ชีวิตและเวลาเป็นครูที่ดีที่สุดของเรา เพราะว่าการที่เรามีชีวิตมันสอนให้เรารู้จักการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ว่าสร้างเงินสร้างความสัมพันธ์ สร้างความสำเร็จแต่ละอย่างเนี่ยไม่เท่ากันจริงๆครับ มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมี commitment หรือว่าพันธสัญญากับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากเท่านั้น ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเป้าหมายในชีวิต แล้ววันนี้เนี่ยคุณจะใช้เวลาไปอย่างไร สิ้นเปลืองใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เปลี่ยนใหม่ คุณมีเป้าหมายของชีวิต เช่น คุณต้องการหาเงินนะไปรักษาคุณพ่อคุณแม่ ไปซื้อที่ดินคืนให้คุณพ่อคุณแม่ มันมีเวลาจำกัดใช่ไหมครับ ใน deadline บางอย่าง คุณก็จะทำสิ่งนั้นอย่างเต็มกำลัง จริงไหมครับ นั่นแหละครับ คุณก็จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะว่าทุกนาทีมันมีคุณค่า ส่วนเรื่องเวลาเนี่ยมันก็มีประโยชน์ เพราะมันทำให้เราเนี่ยรู้คุณค่าของการมีชีวิต ชีวิตคนเรานะครับ ตอนเกิดเนี่ยมันเลือกได้ครับ แต่ตอนตายคุณไม่รู้คุณจะตายตอนไหนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันช่วยให้เรารู้ถึงคุณค่าการมีชีวิต บางครั้งอยู่ๆญาติพี่น้องเนี่ยจากไป โดยแบบเฮ้ยเรายังไม่ทันได้ล่ำลา เคยเป็นไหมครับ คนที่สนิทของคุณญาติพี่น้องนะครับ หรือคนรู้จักของคุณ บางครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้ล่ำลาพวกเขา แต่สิ่งสำคัญครับ เวลาจึงทำให้เราเนี่ยรู้จักคุณค่าของชีวิตที่สุด เพราะฉะนั้นทั้งชีวิตและเวลาเป็นครูที่ดีที่สุดของเรา จงใช้ทั้งชีวิตและเวลาให้มีคุณค่า สมกับการมีชีวิตทำทุกอย่างให้ดีที่สุดณปัจจุบัน อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว โฟกัสปัจจุบัน และอนาคตจะเกิดอย่างดีได้ก็ต่อเมื่อคุณทำปัจจุบันให้ดี โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ